ควันขาวใช่ไหม
เฮ้ยมันทำไมควันยังขาวอยู่แล้ว
ใช้ใช้งานได้ดีครับ
ในที่อะไรรั่วเมื่อกี้ <laughs> ผมบอกแล้วสันแท็กเตอร์
เฮ้ยมันเปลี่ยนไม่มันเปลี่ยนไม่หมด
เปลี่ยนไม่อะไรเปลี่ยนไม่หมด
เปลี่ยนซิมแปดสิบบาทติดหน้าเครื่องตรงไอ้นั่นน่ะ
นี่นี่นี่ทุกคน มาถึงนานะครับ นี่ เวลาพี่ตาล
ซินตรงหน้าเครื่องมันรั่วรั่วทุกคันโอ้ยขนาดเขาไม่ใหม่เขายังรั่วเลย
นี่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  นี่นี่มันรั่วตรงนี้ ลืมเปลี่ยนว่างั้น
ไอ ไม่ได้เปลี่ยนเพราะมันไม่กี่บาทหรอก
เออมันไม่กี่บาทแต่ไม่เปลี่ยนลืม
เออเออแต่แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนเออคาดไม่ถึงไง คาดสั้น
มีการมีการมาถึงนาบอกน้ำมันอะไรรั่ววะ <laughs> น็อตก็เหลือโอ้
อันนั้นอันนั้นเขามีคนมาบอกแล้วบอกว่าของครอบท่อไอเสียแต่ว่าเหลือสองชิ้นน่ะ
อะไรอ่ะ
ก็ใส่ไม่หมดไงเหลือสองชิ้นหาที่ลงไม่เจอ
อ๋อ บอกแล้วมันหาที่ลงไม่เจอหรอกมันจะต้องเกิน แต่ถ้าเหลือเยอะมันก็ไม่ใช่
อืม
แม้แต่ลองถ่ายให้ดูดิ ลองถ่ายดูดิ
ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยเปิดคลิป ง่ายครับ
ไปแล้วสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับโอ้โห เจอผ่านไปลูกเบอร์เอกเลยอะ ผ่านมันเหมือนมันเหมือนไม่ใช่ผ่านมันครับหรือผ่านหรือผ่านเอ้ย จะถอยชนอย่างงี้กันน่ะ
ไม่ได้ถอยชนไม่ได้จับพวงมาลัยไว้
โอ้ หลอกเล่นได้ประกันมีอ่ะประกันขาด
เอาตรงไหนดิตรงกลางเลยเหรอหรือตรงนี้
เออตรงไหนตรงไหนก็ได้ลองดูเรื่องมันว่า
ตรงกลางนะไถจริงเลยนะ ลองไถจริงเลยนะ
อืมอ่า เอ้ย เอาอะไรหล่น ลองดูดิล่ะ แม่แม่แม่ ระวังไว้นะหล่นหาย
เกียร์ถอยมีแค่ เกียร์ถอยมีแค่สองเกียร์เออสามเกียร์ สามเกียร์ถอย
อ๋อ อืมอืมเห่าจริง ไงล่ะ
ว่าไหมวะ
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะเราดูกันนะครับ เทรู้
เดี๋ยว
อะไร
ถ้าคว่ำ ช่วยยกรถออกจากผมหน่อยนะ
เออน่ะลูกเมียเดี๋ยวมีคนเคลมต่อเองเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> มีการสั่งมีการสั่งเสียไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ที่ก่อน
แหมสั่งเสียด้วย โอ้ น้ำมันแตก สันแท็กเตอร์ อันนี้ผมตั้งใจยาให้ใหม่นะเป็นสันแท็กเตอร์นะครับ
เอาเลยอ่ะ ไถจริงเลยนะ
ดูสิผ่านลูกเบิ้มเขาจะไปไหวหรือเปล่า
นี่ไว้นะไถสามจริงไว้ว่า โคตรมันไม่ได้ทำต่อ
อ้าวลองดู ผ่านลูกบักใหญ่ เอาแล้วฝีแล้ว
หาไป
อะไรเกียร์อะไรเนี่ยเมื่อกี้เกียร์อะไรอ่ะ เฮ้ยจม เฮ้ยควันขาว
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยควันอะไรอ่ะ
ฮะ
ควันอะไรอ่ะ
ควันขาว
ควันขาว
หลวมหลวม
เนี่ยใช้คอเกตนะเนี่ย
ฮะ
ใช้คอเกต ควันขาว
รีบอัดมันเกินเดี๋ยวเดี๋ยวพังอีก
เออใจเย็นค่อยไป
ต้องค่อยๆไปก่อนนะครับ โอ้
โอ้ ดีนะทุกคนมันเป็นดินทรายนะครับ ผ่านบุกเบิก
ลงแล้วเข้าลงลง
โอ้ควันขาวเลย
มันเป๋ป่ะเกมแล้วตั้ง
ตั้งไงอะ
ฐานใหม่ก่อน
ตั้งเป็นเปล่า
มันมัน ไอ้
อะไรเป๋มันก็ไม่เป๋มันก็วิ่งตรงนะ อันนี้อันนี้ทำอะไรมัน
ฮะ
ได้ทำอะไรมันเนี่ย
เวทไม่กด นี่มีรอยเวทปักเลยเนี่ย
เฮ้ยดีมิดใบดี
อืม
มันจะใบมิดใบดิ
มันลงเยอะเกินเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคันหลังมาตกลมอีก
โอ้ข้างหลังชมแล้วขากลับถ่ายให้ดูเลยนะขากลับ
ครับไปลงไปรอยใหม่ ดูรถดิ
โอ้พี่การเมื่อกี้สั่งเสียไว้แล้วด้วยอ่ะโอ้โห โอ้โหไม่ถ้าถ้าทับนะผมจะปล่อยสักพักก่อน
ตายก่อน
เออให้ดิ้นก่อนดิ้นก่อนเดี๋ยวให้ดิ้นแบบลิ้นจุกๆปากแล้วค่อยยกไง อ่าเอาผ่านแล้ว โอ้โหผ่านก็ตัวรถยกทีหน้ายวบเลย เออเข้าดีว่ะ เฮ้ยจมจมจม มันใช่ผานมันหรือเปล่า มันทำไมดูใหญ่จัง แต่มันใช่ผานมันแล้วเนี่ย
อะ
มันใช่ผานมันเหรอ
หายมาเลย
มันใหญ่จังวะ เออเออ
เฮ้ยควันขาวแล้ววะ
เฮ้ยมันทำไมควันยังขาวอยู่แล้ว หัวฉีดไม่ดีเนี่ย
ฮะ
หัวฉีดไม่ดีเนี่ย
มันฉีดหยุดหรือเปล่าวะ
เออ
เฮ้ยไม่หยุดเลยอ่ะ
เบิ้ลเนี่ยเบิ้ลเนี่ย
ควันไม่หยุดเลยอ่ะ
เออมันเป็นที่อะไรอ่ะ
ฮะ
มันที่อะไร
ไม่หัวฉีดหรือเปล่าวะ
ไอ้มันเป็นที่อะไรไม่รู้นะควันมันยังขาวอยู่เลยนะครับ
มันเป็นควันดำเลยอ่ะ
ใช้ดารี่ไม่ดารี่คอเกต ฟันขาว รอยเดิมด้วย
โอ้เสียวความยังเลยอ่ะ
เฮ้ยผมยกได้
เฮ้ย เฮ้ย
มันไม่คว่ำหรอก
จะถ่ายได้เหรอ
มันไม่คว่ำหรอกเอ้ามันติดผาน โยกโยกกลัวกลัว
ดีครับ
ไปขับก่อน
ฮะ
ขับก่อนได้ แล้วเจ้าของเนาะ
ความไหมเนี่ย
เอ้ยมันติดผานเอาผานลงแล้วเจ้
อะไรนะ
เอาผานลงไว้
เอาผานลงไว้
เออมันติด
ผ่านหน้านะนะ
ทั้งผ่านหน้าผ่านหลังอะไรอะ
มันนิดเดียวมันคว่ำเลยอ่ะ
กลัวกลัว
อย่าลืมนะ
<laughs> ลุงเพียรเดี๋ยวสุทนเคมต่อ
เอาผานลง
เออ
มันก็ติดที่ไถดิ
มันไม่ติดล็อกมันเลี่ยเลี่ยมา
โอ้มันช่วยอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
<laughs>
ไปต่อไปค่อยไปนะ
เออค่อยมาดิ แหมกลัวคว่ำ แล้วคันยังใหญ่ยังโต
ดีแล้ววะ ดีแล้ว เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไม่ได้ ติด
ติด ฟรีเหรอ แหมกลัวแล้วคว่ำ
แกร้อยใหม่อ่ะ เออ
อะไร
ความ
กลัวคว่ำ